วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยใช้วิธีผลต่างกำลังสอง วิธีผลต่างกำลังสองก็มีสูตรอยู่ว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณอยู่กับ a ลบ b ถ้าเราเปรียบเสมือน a คือหน้า b คือหลัง สูตรของเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะแยกตัวประกอบออกมาเป็นหน้าบวกหลังคูณอยู่กับหน้าลบหลัง ก็คือมีตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ ข้อหนึ่ง x กำลังสองลบยี่สิบห้า x ยกกำลังสองแล้ว แสดงว่าเราได้หน้ายกกำลังสองแล้ว หลังจากนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นหลังกำลังสอง เพราะถ้าสังเกตให้ดี ยี่สิบห้า ยังไม่ได้ถูกจับยกกำลังสอง อะไรคูณกันเหมือนกันแล้วได้ ยี่สิบห้า สองตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นหน้าของเราคือ x หลังของเราคือ ห้า ก็จะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวกห้าคูณอยู่กับ x ลบห้า ข้อสอง ยี่สิบเอ็ด ลบ x กำลังสอง อะไรคูณกันเหมือนกันได้ ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นจำนวนเต็ม จะสังเกตเห็นว่าไม่มีตัวไหนคูณกันได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความรู้เรื่องรากที่สองหรือ square root เข้ามาช่วย เพราะ root ยี่สิบเอ็ด คูณ root ยี่สิบเอ็ด จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด ก็เกิดจาก root ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสอง ลบ x กำลังสอง หน้าของเราเลยกลายเป็น root ยี่สิบเอ็ด หลังของเราคือ x แยกตัวประกอบออกมาเป็น root ยี่สิบเอ็ด บวก x คูณอยู่กับ root ยี่สิบเอ็ด ลบ x ข้อที่สาม แปดสิบสอง ลบ สี่ x ยกกำลังสอง แปดสิบสอง อะไรคูณกันเหมือนกันได้ แปดสิบสอง จำนวนเต็มไม่มีจับมันใส่ root ก็จะเป็น root แปดสิบสอง ยกกำลังสอง ลบ เปลี่ยน สี่ เราต้องเปลี่ยน สี่ ก่อนเพราะว่ายังไม่มีวงเล็บ จะสังเกตเห็นว่า สี่ ไม่ได้จับยกกำลังสอง ต้องระวังพลาดตรงนี้ อะไรคูณกันเหมือนกันได้ สี่ ก็คือ สอง เราก็เลยเปลี่ยนเป็น สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง แยกตัวประกอบออกมา หน้าของเราจะกลายเป็น root แปดสิบสอง หลังของเราคือ สอง x ก็จะได้เป็น root แปดสิบสอง บวก สอง x คูณอยู่กับ root แปดสิบสอง ลบ สอง x ข้อที่สี่ x กำลังสองลบเศษเจ็ดส่วนสิบหก x ยกกำลังสองแล้วแสดงว่าหน้าเรายกกำลังสองแล้ว แต่หลังต้องเปลี่ยนให้มันเป็นกำลังสองด้วย อะไรคูณกันเหมือนกันได้เจ็ดมีไหมจำนวนเต็ม ถ้าไม่มีจับมันใส่รูทแต่สิบหกเกิดจากอะไรคูณกันเหมือนกันสองตัวสี่เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นรูทเจ็ดส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองหน้าของเราคือ x หลังของเราคือรูทเจ็ดส่วนสี่ดังนั้นก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกรูทเจ็ดส่วนสี่คูณอยู่กับ x ลบรูทเจ็ดส่วนสี่ข้อที่ห้า x กำลังสองลบห้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหน้ายกกำลังสองแล้วเปลี่ยนเศษห้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นอะไรยกกำลังสองก็จะได้ออกมาเป็นรูทห้าสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสองหน้าของเราคือ x หลังของเราคือรูทห้าสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดก็เลยแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวกรูทห้าสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณอยู่กับ x ลบรูทห้าสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดช่วงแรกมีห้า